เก่งดูดิเชี่ย
ไอ้โน่
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีสวัสดี
ไปไหน
เดี๋ยวก่อนมึงรีบไปไหน
มึงจะรีบไปไหนวะคุยพวกกูก่อน
มึงไปไหนของมึงวะ
อะไรของพวกมึง
หยุดหยุดมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย มึงใส่เสื้อใครวะ
กางเกงก็ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยรองเท้าเงาชิบหายของมึงจริงไหมเนี่ย
รหัสนักเรียนก็ไม่ใช่รหัสนักเรียนมึง
ไอ้โน่ เมื่อคืนมึงไปไหนมา
เอาเอิ้น
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้พูดสักทีเวน
เออ เมื่อคืนกูไปนอนบ้านไอ้ปุณมา
ฮะ ไอ้ปุณสภานะ สรุปมึงยอมมันเหรอ
เฮ้ย ยอมอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้น
แล้วมันแบบไหน
เออ เดี๋ยวกูค่อยเล่าให้ฟัง เฮ้ย
ตัวจริงมาแล้วครับ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่อีกเหรอ เขาจีบมึงมากี่ปีแล้ว
ผมคบไปเหอะน่ารักออก
ว่าไงโย
โน่ ทำไมเมื่อคืนโทรไม่ติดอ่ะ
เมื่อคืนเหรอ ไปนอนบ้านเพื่อนมาไม่ได้ชาร์จแบต เพิ่งชาร์จเมื่อกี้เลย
บ้านใครเหรอ
แล้วยูโทรมามีอะไรเปล่า
มีสิเย็นนี้กินข้าวกันร้านเดิมนะ นะยูไม่เจอตั้งนานคิดถึงอ่ะ
แต่ตอนเย็นเรามีเข้าชมรมอ่ะ
ยูรอได้ สรุปโน่มานะ
ฮะ
เย้เจอกันเย็นนี้นะ
โอเค เฮ้ยไอโอม ข้าวกู ยังไม่ได้กินสักคำเลย มึงไปซื้อให้กูใหม่นะ
โอ้ยแค่นี้เองมากูป้อนมา
เชี่ยไม่เอา สกปรกเฮีย
โอ้แค่นี้เอง
เริ่มเลย
อันนี้ที่โน่
โอเคจ้า มีความรัก
แกฮะตกลงโน่ยังมาอยู่ปะ
แล้วโอมาปะ
ถ้ามาแล้วแกจะให้เขากินอะไรแกกินหมดแล้วเนี่ยอีน้องแนน
เอาก็คนมันมีความรักมันก็ต้องหิวเป็นธรรมดาปะฉันอะใช้แรงที่มีไปกับการคิดถึงโอหมดแล้ว ไม่เหมือนแกหรอกแกคนไม่มีความรัก
เออแกกินกันเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโน่มาฉันสั่งเพิ่มเอง ของแบบเนี้ยโน่ไม่ชอบกินหรอกจีนโน่อะชอบกินแต่ของไม่มีประโยชน์
เอ้า
นี่แกชอบโน่จริงปะ
นั่นดิ
โน่ ตั้งตรงนี้ดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีจ้า
เอ้า โน่
เอาเฮ้ย
ไม่บอกก่อนจะได้มาด้วยกัน
โน่ทำไมไปนั่งตรงนั้นน่ะ
เอ้าก็ตรงนี้มันว่างเลย
ข้างอยู่ก็ว่างมานั่งข้างอยู่
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้
ข้างอยู่ก็ว่างมานั่งข้างอยู่เร็ว
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันฉันลุกให้จบจบจบไปนั่งไปนั่งจ้าไปนั่งด้วยกัน
ขอบคุณนะลี
หลีกทางให้คนมีความรักจ้ะ
กินอะไรดีอะโน่ ยูสั่งให้ปะยูรู้ว่าโน่ชอบกินอะไรบ้าง พี่คะสั่งอาหาร เอาเฟรนช์ฟรายพิซซ่าเอาสปาเกตตี้เอาหมดเลยเอาแบบทุกอย่างเลยพี่รอแป๊บนึง
มากกว่า
คุณกับโน่สนิทกันด้วยเหรอคะ
อืม สนิทดี เมื่อวานนะโน่ยังมานอนบ้านปุณอยู่เลย
อ๋อเมื่อคืนเพื่อนที่มานอนบ้านคือโน่เหรอ
อืม เนี่ย ดูดิ ยังใส่เสื้อปุณอยู่เลย
แกสนิทกันถึงไว้นอนด้วยกันแล้วฉันไม่รู้ยังฉันรู้เลยไม่เองไม่เลย
สวัสดี
ค่ะ น้องเอม ATM หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ คือพี่เนี่ยฟอลหนูอยู่นะคะ แล้วก็ชอบทั้งหนูแล้วก็คุณแม่เลยค่ะ <laughs> พี่ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ เดี๋ยวมื้อเนี้ย พี่ไม่คิดเงินเลยค่ะ แค่แท็กร้านให้พี่ก็พอค่ะ น้องปุณด้วยได้ไหมคะ ตัวจริงนี่หล่อมากเลยนะคะเนี่ย ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
แกเขาไม่ได้ถ่ายแก
ขอบคุณนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
ไปแล้ว ไม่เป็นไร ฉันต้องสวยไว้ก่อน เผื่อโอมา
เออมามามาเดี๋ยวถ่ายให้มา
โอเค แค่มาถ่ายด้วยกันนะ
นี่
น่ารักจัง
หูแมวหูแมว แก้มป่องเลยแก้มป่อง
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
โอเคกลับดีๆนะ
บ๊ายบายบาย
เราจะไม่เดินกันต่อหรอคะ
ดึกแล้วนะ เดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้อยากได้อะไรเดี๋ยวปุณซื้อให้เลย
จริงนะ โอเค บายนะ
ฝากเอมด้วยนะลี ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายป้ายทะเบียนเนี่ย มึงไม่ทำเหรอ เป็นแฟนภาษาเฮียอะไรวะ
นี่
ไฮเทคนะมึง
เราก็กลับกันได้แล้ว
ฮะ เรา
อืม
เอาอะไรวะ
ลืมไปแล้วเหรอ มอไซค์อ่ะ
เฮีย เออว่า ชิบหายแล้ว
ไป ไปแป๊บเดียว
เฮ้ย
เอ้า
ไม่อยากไปอ่ะ
แป๊บเดียว ไปเถอะไปโน่ไป แป๊บเดียว
อ้าว น้องปุณทานอะไรมาหรือยังคะ
ทานมาแล้วครับ มอไซค์คันเมื่อวานอยู่ไหนล่ะครับ
มอไซค์ อ๋อที่คันสีส้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ตาหนันเอาไปล้างอยู่ค่ะป้าเนี่ยให้แกไปล้างตั้งแต่บ่ายแล้วแต่พอดีแกปวดหลังก็เลยเพิ่งเอาไปเนี่ยค่ะ
ปวดหลังด้วย เรารถอยู่ไหนครับ
นั่นไงคะตาหนันกำลังล้างอยู่
โอ้ย ลุง ลุงครับ ลุงครับไม่ต้องล้างครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวผมล้างเองครับ
อ๋อเดี๋ยวผมล้างให้แป๊บเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปตามครับ นะครับ
ไม่ต้องล้างครับลุงเดี๋ยวผมล้างเอง
โอ้ยคุณเป็นแขกอะล้างเองไม่ได้
ได้ครับผมล้างบ่อยเดี๋ยวผมล้างให้อื่นแถมให้ด้วย
อันนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับ
ได้สิครับลุง
ไม่เดี๋ยวผมลงให้นะเดี๋ยวผมลุงขึ้นไปตาม
ลุงหนันเข้าบ้านเถอะครับเดี๋ยวพวกผมล้างเอง
แต่ว่า
ตามนั้นนะครับลุงหนันเข้าบ้านเถอะครับ
แล้วมันจะดีครับ
ดีครับลุงดีมากเลยครับเดี๋ยวผมล้างมา
เอางั้นนะครับ
ดีครับลุงครับ
ดีก็ดีครับ
เอ้ามึงขึ้นไปเลย เดี๋ยวกูล้างเอง
ก็อยากยืนดูก่อนว่าโน่ล้างเป็นจริงเปล่า
อ้าวไอ้นี่บอกกูล้างไม่เป็นเหรอ อ้าวเฮ้ย
ไอ้โน่ มึงจะเล่นงี้เหรอเดี๋ยวนี้มันขึ้นกูมึงเหรอไอ้ลูกคุณหนู
ได้
เฮ้ยระยะ
เฮ้ย
เจ็บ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 
เฮ้ย เหนื่อยใช่ไหม แสบตา
แห้งหัว
โอ้ล้างรถกันอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแป้งเนี่ยอยู่ที่สนามหญ้ากันนะคะทั้งสองคนเลย นั่นไงคะล้างกันอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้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 เออตรงนี้แหละ เออ โอเค ขอบคุณนะเว้ยที่มาส่งอ่ะ แต่กูไม่กลับไปส่งบ้านนะเว้ย
อืม เข้าบ้านดีๆ เออโน่
อืม
เรื่องงบชมรมอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ย thank you ว่ะ
ไปแล้ว
เออเจอกัน วันนี้มึงไม่ไปเรียนเหรอ
อืม
กูขอโทษนะ กู ไม่รู้ว่ามึงแพ้